สวัสดีทุกๆคนนะคะขอแทนตัวเองว่าเบลแล้วกันนะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็มาถึงการแนะนำหลักสูตรใน วิชาสาขาสุดท้ายนะคะก็คือสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกนะคะหรือภาษาจีนคือปี่เจี้ยวเหวินเสวียหรือชื่อเจี้ยวเหวินเสวียนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับสาขาวิชานี้นะคะวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกนะคะเป็นสาขาที่ค่อนข้างได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลกเลยทีเดียวค่ะแล้วก็สำหรับที่ ประเทศจีนนะคะ สาขานี้เปิดหลักสูตรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 เลยทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นสาขาที่อย่างที่อาจารย์โก้แล้วก็ อาจารย์คิวได้พูดไปนะคะคือทางหรือท่านอาจารย์จรัสศรีได้พูดนะคะคือการเรียนทางด้านศิลปศาสตร์เนี่ยจะมีการเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันทุกศาสตร์ใช่ไหมคะสำหรับวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกนะคะก็คือจะเป็นการเรียนที่เป็นสาขาที่สามารถที่จะประยุกต์นะคะเกี่ยวกับ ศึกษาเกี่ยวกับวรรณกรรมทุกยุคทุกสมัยนะคะไม่ว่าจะเป็นในยุคโบราณยุคร่วมสมัยหรือในสมัยใหม่นะคะหรือว่าใครที่สนใจทางด้านภาษาต่างประเทศนะคะมีรู้ภาษาต่างประเทศในหลายๆภาษาเนี่ยก็สามารถที่จะมาศึกษาสาขาวิชานี้ได้เช่นกันค่ะเราก็มาดูกันนะคะว่าสำหรับวันนี้เนี่ย สิ่งที่จะพูดถึงเนี่ยก็จะมีหลักสูตรวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกในประเทศจีนนะคะว่า ปัจจุบันนี้คนจีนเนี่ยถ้าเรียนในสาขานี้เนี่ยเรียนอะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ทิศทางของผู้เรียนค่ะแนวทางการวิจัยนะคะว่าถ้าเรา สนใจที่จะเรียนทางสายนี้เนี่ยจะมีแนวทางการวิจัยอย่างไรบ้างนะคะและต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างหลักสูตรของมหาวิทยาลัยปักกิ่งค่ะที่เลือกของมหาวิทยาลัยปักกิ่งมานั้นก็เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยปักกิ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงระดับโลกเลยใช่ไหมคะทุกคนก็เป็นที่รู้จักกันค่ะก็เลยอยากจะแนะนำหลักสูตรของมหาวิทยาลัยปักกิ่งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างหลังจากนั้นก็จะขอกล่าวสั้นๆเกี่ยวกับประสบการณ์การเรียนปริญญาเอกของตัวเองค่ะที่ประเทศจีนนะคะว่าได้รับความประทับใจแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรมาบ้างค่ะ ค่ะก็มาดูนะคะสำหรับ จุดแรกนะคะหลักสูตรทั่วไปนะคะหรือว่า主要课程นะคะก็จะมีทางด้าน บทความวิจัยตะวันตกนะคะนิยายสมัยใหม่ตะวันตกนะคะสังเขปทฤษฎีวรรณกรรมเปรียบเทียบการศึกษาเปรียบเทียบวัฒนธรรมจีนตะวันตกกวีนิพนธ์เปรียบเทียบจีนกับตะวันตกประวัติศาสตร์วรรณกรรมตะวันตกประพันธ์กรจีนสมัยใหม่กับวรรณกรรมต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะเป็นทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมยุโรป วรรณกรรมคลาสสิกยุโรปอเมริกันนะคะวรรณกรรมสมัยใหม่ยุโรปอเมริกันความเป็นมาแนวความคิดสมัยใหม่ของยุโรปอเมริกันบทกวีและบท ละครเพลง ภาษาอังกฤษนะคะ ความรู้พื้นฐานด้านงานวิจัยหรือแม้กระทั่งภาษาศาสตร์ปัจจุบัน จะสังเกตว่าเรียนในสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกเนี่ยค่ะไม่เพียงแต่จะเรียนแค่วรรณกรรมอย่างเดียวนะคะ เราสามารถที่จะพอคนที่ได้ภาษาหลายๆภาษาเนี่ยก็เป็นข้อได้เปรียบในการเรียนสายนี้ด้วยเช่นกันอย่างที่ท่านอาจารย์จรัสศรีได้พูดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ภาษาไทยและได้ภาษาจีนใช่ไหมคะถ้าเราเลือกเรียนในสาขาวิชานี้ เราก็สามารถที่จะนำ สองสิ่งที่เรารู้กันมาประยุกต์เข้าด้วยกันมาเปรียบเทียบมาวิจัยและทำต่อยอดต่อไปได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้ว หลักๆของสาขา ทางสาขาวิชานี้เนี่ยก็จะเรียนด้านภาษาต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีวรรณกรรมต่างประเทศ แล้วก็มีการเปรียบเทียบจีนกับต่างประเทศนะคะ และนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องกวีนิพนธ์บทละคร วรรณกรรมจีนโบราณ วรรณกรรมร่วมสมัย วรรณกรรมทุกยุคทุกสมัยนะคะ ตั้งแต่โบราณ ร่วมสมัยและสมัยใหม่ ก็สามารถนำ มาเปรียบเทียบและวิจัยต่อยอดได้เช่นกันค่ะ แล้วก็ทิศทางของผู้เรียนนะคะเสียสีฝังเจิ้นคือถ้าเรียน ทางด้านสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกนะคะผู้เรียนเนี่ยก็จะได้เรียนรู้วรรณกรรมจีนไปพร้อมๆกับวรรณกรรมตะวันตกและวรรณกรรมตะวันออก ซึ่งถ้าใครที่เป็นคนชื่นชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมากนะคะ ชอบที่จะดูหนังหรือว่าดูซีรีส์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะมาศึกษาทางสายนี้เพิ่มเติมได้นะคะ เพราะนอกจากเราจะได้เรียนรู้วรรณกรรมแล้วเนี่ยทางสายนี้ยังจะสอนให้เราวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์ในตัวบทละครหรือทำให้เรามี เปิด world มองโลกได้กว้างยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ และอีกอย่างเนี่ยเราจะได้เรียนรู้รากเหง้าวัฒนธรรมที่แตกต่างกันของแต่ละประเทศนะคะ ไม่เพียงแต่รู้แค่จีนหรือไทย แต่เราจึงสามารถเปิดโลกที่เราสามารถรู้อ๋อตะวันตกเป็นแบบนี้ หรือแม้กระทั่งประเทศเพื่อนบ้านเรา เราก็สามารถที่จะ ศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าและ รู้เพิ่มเติมทางด้านวัฒนธรรมของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันทำให้เราเข้าใจคนเข้าใจสังคม และก็รู้ว่าเราจะติดต่อสื่อสารกับคนแต่ละประเทศยังไงนะคะ ต่อยอดได้ทุกอาชีพเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะฝึกทักษะ การอ่านบทความต่างๆ ที่เป็นภาษาต่างประเทศได้นะคะ ไม่เพียงแต่ภาษาจีนใช่ไหมคะเราก็ยังคงได้อ่านภาษาไทยหรือภาษาต่างๆ ภาษาอังกฤษที่ยังทิ้งไม่ได้ที่ ได้เพื่อที่จะนำแนวความคิดของ ทางด้าน ตะวันตกต่างๆใช่ไหมคะของนักปรัชญาที่มีชื่อเสียงก็สามารถที่จะนำมาศึกษาวิจัยค้นคว้าเพิ่มเติมต่อยอดในทางสายนี้ด้วยเช่นกันค่ะและนอกจากนี้นะคะสิ่งที่สำคัญก็คือผู้เรียนนะคะควรมีความรู้ภาษาที่3ภาษาที่4ติดตัวมานะคะจะสามารถต่อยอดแล้วก็ไปต่อทางสายนี้ได้อย่างสบายๆเลยค่ะต่อมานะคะ แนวทางการวิจัยค่ะเหยียนจิวฟางเซียงเรียนสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบวรรณกรรมโลกเรามีแนวทางการวิจัยยังไงบ้างใช่ไหมคะเราก็มีอยู่ประมาณ4 หลักใหญ่ๆนะคะก็จะมีทางด้านกวีนิพนธ์เปรียบเทียบหรือว่าปีเจี้ยวซือเสวียนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเน้นทฤษฎีการวิจารณ์วรรณกรรมนะคะหรือว่าการนำแนวความคิดของวรรณกรรมแต่ละเรื่องเนี่ยมาเปรียบเทียบกันทั้งในแนวตั้งแนวนอนแล้วก็เปรียบเทียบรอบด้านเปรียบเทียบถึงความเหมือนความแตกต่างนะคะตัวอย่างเช่นถ้าเราจะมองอย่างสนุกๆง่ายๆก็เรื่องสังทองนะคะวรรณกรรมพื้นบ้านของเราที่ทุกคนรู้จักกันใช่ไหมคะเราก็พอเราได้เรียนทางด้านนี้เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วที่จีนเนี่ย12ปันนาเขาเนี่ยที่ยูนานเนี่ยเขามีเรื่องที่คล้ายกับสังทองเลยนะคือฉางเมี่ยงเหรินเรื่องนี้เนี่ยเราสามารถเอามาเปรียบเทียบอะไรกันได้บ้างเปรียบเทียบใน ตัวบริบทของเนื้อเรื่องเปรียบเทียบใน มุมมองของตัวละครหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะทำให้เรา ค่อยๆศึกษาค้นคว้าและระหว่างที่เราศึกษาเนี่ยเราอาจจะลงพื้นที่ไปดูที่นู่นที่นี่ใช่ไหมคะไป12ปันนาจริงๆหรือลงไปที่ มีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงๆมันก็ได้ความสนุกได้เข้าใจได้เรียนรู้วัฒนธรรมได้อะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะต่อมานะคะ ทางด้านวิจัยการแปลวรรณกรรมค่ะก็คือฟานอี้เหวินเสวยเหยียนจิวนะคะอันนี้ก็จะเป็นทางด้านที่ ดูเกี่ยวกับการแปลเป็นหลักใช่ไหมคะ ก็ใครที่ชอบอ่านวรรณกรรมการแปลก็สามารถที่จะ นำ เนื้อหาที่ ตัวเองชอบนะคะมาศึกษาเพิ่มเติมได้ทำให้เราได้รู้ว่าสาเหตุใดที่ ตัวแปลต้นฉบับเขาแปล อย่างนี้แต่ทำไมภาษาไทยเราต้องแปลบิดมาแบบนี้มันทำให้เราได้มุมมองหลากหลายแล้วก็ทำให้เราเวลาเราอ่านอะไรเราจะอินแล้วก็เหมือนกับเข้าใจในสิ่งที่เราอ่านมากยิ่งขึ้นนะคะอันนี้คือแบบเป็นผลพลอยได้จากการที่เราเรียนแล้วก็วิจัยด้านนี้มานะคะต่อมานะคะก็จะเป็น ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์วรรณกรรมจีนกับต่างประเทศนะคะจงไหว้เหวินเสวียกวนซี่สือ ทางด้านนี้เป็นด้านที่อีกด้านหนึ่งนะคะการวิจัยที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะก็คือของตัวเบลเองเนี่ยเบลก็ทำทางด้านนางพญางูขาวที่เผยแพร่ในไทยใช่ไหมคะเราก็จะได้เรียนรู้ตอนนั้นที่ทำ วิทยานิพนธ์จบนะคะก็ได้แนวทางแล้วก็ได้หลายๆอย่างมาจากท่านอาจารย์จรัสศรีด้วยนะคะที่แบบเป็นถือว่าเป็นไอดอลเป็นแม่แบบของเบลแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้แบบเราอยากจะทำวิจัยทางด้านนี้ต่อไปอยากทำงานด้านวิชาการนี้ต่อไปนะคะโดยการที่เราได้ลงพื้นที่จริงนะคะจากที่ ท่านอาจารย์ก็ได้แนะนำแนะแนวเบลมานะคะว่าถ้าเราอยากรู้อะไรเนี่ยเราต้องศึกษาถึงแก่นศึกษาจริงๆเราก็ถือว่าเป็นความสนุกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าแบบตอนแรกเรามาเรียนวรรณกรรมเรานึกว่าอ่านอย่างเดียวแต่พอเรามาเรียนจริงๆเอามันไม่ใช่นี่นะเราได้แบบเหมือนได้ลงพื้นที่ได้ไปดูได้เห็นได้เรียนรู้ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งยิ่งขึ้นหลายๆมุมอย่างเช่นกับที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่าเกี่ยวกับนางพญางูขาวที่เผยแพร่ ในประเทศไทยนะใช่ไหมคะแล้วก็ดูถึงขนาดงูขาวของไทยกับงูจีนนะคะในงูขาวจีนเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรเนี่ยค่ะพอเรามองลงไปลึกๆขึ้นมันก็เหมือนเป็นเนื้อหาที่เชื่อมโยงที่สนุกกันว่าเอ๊ะมีความเกี่ยวข้องกันยังไงนะสิ่งเหล่านี้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าใครที่เป็น คนที่ชอบอ่านชอบเชื่อมโยงชอบประวัติศาสตร์ชอบอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาศึกษาทางสายนี้ได้นะคะแล้วก็วิจัยด้านนี้ได้ค่ะต่อมานะคะเป็นด้านวรรณกรรมโลกและทฤษฎีทางวัฒนธรรมนะคะหรือว่าเหวินฮวาหลี่ลุ่นหยู่ชื่อเจียเหวินเสวียนั่นเองค่ะทางด้านนี้ก็อย่างที่บอกนะคะก็ชื่อเจียเหวินเสวียก็คือวรรณกรรมโลกก็จะเน้นวิจัยทางด้านทฤษฎีการวิจัยวรรณกรรมร่วมสมัยนะคะ ซึ่งเป็นทางด้านแนวความคิดผลงานนักเขียนหรือรวมไปถึงวรรณกรรมชนกลุ่มน้อยวรรณกรรมอาณานิคมวรรณกรรมหลังอาณานิคมวรรณกรรมยุคหลังสมัยใหม่วรรณกรรมสตรีวรรณกรรมนครหลวงวรรณกรรมยอดนิยมหรือวรรณกรรมประเภทต่างๆที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็สามารถวิจัยได้สังเกตว่าแนวทางการวิจัยของ สาขาวิชาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกค่อนข้างกว้างใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ก็คือถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบทางด้านอ่านหนังสือแล้วก็มีภาษารู้ภาษาหลายๆภาษาเนี่ยก็สามารถที่จะมาศึกษาทางสายนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็ ขอยกตัวอย่างหลักสูตรมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะอันนี้ก็เป็นรูปที่ตอนนั้นตัวเบลเองเนี่ยได้ไปเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยนี้ด้วยนะคะตอนที่ศึกษาอยู่ปริญญาโทนะคะก็มีความประทับใจมากมายเลยค่ะก็ มีสิ่งสวยงามมากมายนะคะก็ตอนนี้เรามาเข้าสู่โครงสร้างหลักสูตรปริญญาโทกันดีกว่าค่ะระยะเวลาปกติที่เรียนนะคะก็คือ1ปีครึ่งถึง2ปีค่ะ วิชาที่จำเป็นต้องเรียนนะคะก็คือมีประมาณ10วิชา21หน่วยกิตนะคะได้แก่วิชาทฤษฎีวรรณกรรมโลกกวีนิพนธ์เปรียบเทียบความสัมพันธ์ของวรรณกรรมตะวันออกและตะวันตกวรรณกรรมโบราณตะวันตกและวัฒนธรรมจีนโบราณนะคะหลังจากนั้นก็จะเรียนวรรณกรรมภาษาอังกฤษวรรณกรรมภาษารัสเซียวรรณกรรมภาษาโปรตุเกสวรรณกรรมภาษาฝรั่งเศสวรรณกรรมตะวันออกนะคะก็จะแบ่งเป็นวรรณกรรมที่ทรงคุณค่าต่างๆแต่ละประเทศนะคะตามที่ ผู้เรียนสนใจแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดในการวิจัยได้นั่นเองค่ะและสุดท้ายก็จะมีการเปรียบเทียบวัฒนธรรมจีนและตะวันตกนั่นเองค่ะแล้วก็จะมีวิชาเลือก 2-3 วิชานะคะเรียนประมาณ5หน่วยกิตค่ะ ต่อมานะคะหลักสูตรปริญญาเอกนะคะก็อย่างที่อาจารย์โก้และอาจารย์คิวได้กล่าวไปนะคะคือถ้าเรียนปริญญาเอกก็ค่อนข้างที่จะลึกขึ้นเรียน ไปในการเจาะลึกในส่วนที่เป็นตัวศาสตร์ของวิชามากยิ่งขึ้นนะคะก็จะลงลึกทางด้านทฤษฎีอะไรมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นระยะเวลาเรียนเนี่ยจะตกอยู่ประมาณ 3-4 ปีค่ะวิชาที่จำเป็นต้องเรียนจะมี7วิชานะคะ22หน่วยกิตค่ะก็คือเรียนเกี่ยวกับลัทธิมาร์กซิสและแนวความคิดสมัยใหม่ในสังคมร่วมสมัยนะคะแล้วก็จะมีการศึกษาภาษาต่างประเทศที่เป็นภาษาที่1และภาษาที่2ด้วยนะคะต่อมาก็จะเป็นการศึกษาผลงานประพันธกรวรรณกรรมคลาสสิกยุโรปและอเมริกันนะคะการศึกษากวีนิพนธ์ภาษาอังกฤษการศึกษา กวีนิพนธ์เปรียบเทียบจีนกับตะวันตกนะคะแล้วก็การศึกษาวิจัยตะวันตกนั่นเองค่ะก็จะเรียนอยู่ประมาณนี้ซึ่งจริงๆแล้วจากที่ได้ไปสัมผัสที่ประเทศจีนมาแล้วก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนคนจีนก็ทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย หลักสูตรของจีนเนี่ยเขาจะไม่ทิ้งภาษาต่างประเทศเลยสำหรับคนที่เรียนวรรณกรรมเปรียบเทียบเขาจะต้องเรียนจริงๆภาษาที่1และภาษาที่2ภาษาที่3อะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนหลายๆภาษาแล้วแต่คนสนใจว่าจะเลือกอะไรซึ่งทำให้เขาสามารถไปต่อยอดในการวิจัย ของเขาต่อไปได้ค่ะ ทีนะคะก็ขอเล่าสู่ ประสบการณ์ของตัวเองของเบลเองนะคะที่เรียนจบปริญญาเอกสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกที่ประเทศจีนมานะคะระหว่างช่วงปี 2017 และ 2020 นี้ค่ะก็คือจริงๆ2ปีแรกเนี่ยเป็นปีที่ได้อยู่ที่ประเทศจีนก็รู้สึกว่าเราไปถึงเนี่ยเราได้เปิดโลกกว้างมากๆขอย้อนความคือตอนแรกเนี่ยป.โทก็เรียนอยู่ที่เทียนจินที่เดิมค่ะพอป.เอกกลับไปเทียนจินเหมือนเดิมก็รู้สึกว่า เฮ้ยหลายๆอย่างที่จีนเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากทั้งเทคโนโลยีทั้งการใช้ชีวิตอะไรเปลี่ยนไป แค่เพียงแค่3ปีที่กลับมาไทยและกลับไปต่อเอกเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้เรารู้สึกทึ่งกับ หลายๆสิ่งที่เราเจอค่ะก็เลยแบบประทับใจทั้งการใช้ชีวิตและก็ด้านการเรียนด้วยเช่นกันค่ะสำหรับการเรียนป.เอกที่จีนนะคะก็อย่างที่ อาจารย์คิวได้แนะนำก่อนหน้านี้นะคะว่าเราควรจะศึกษาก่อนว่าแต่ละมหาวิทยาลัยมี เขาเรียกว่า มีข้อจำกัดในการศึกษาอย่างไรบ้างเราจะได้วางแผนและก็สามารถที่จะเรียนจบได้ในระยะเวลาที่รวดเร็วนั่นเองค่ะก็สำหรับที่เทียนจินที่เรียนไปนะคะมีทั้งหมด22หน่วยกิตค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีเรียนทางด้านทฤษฎีนะคะอย่างเช่นการศึกษาตามแนวความคิด postmodernism นะคะหรือว่าการศึกษาทฤษฎีการแปลวรรณกรรมเปรียบเทียบแล้วก็มีพวกทางด้านวรรณกรรมตะวันออกและวรรณกรรมทฤษฎีวรรณกรรมร่วมสมัยตะวันตกเพื่อจะใช้แนวความคิดเหล่านี้มาต่อยอดในการทำวิทยานิพนธ์นะคะแล้วก็จะมีการศึกษาแนวความคิดของมิคาอิลแบคตินนะคะ เป็นนักปรัชญานักกวีชาวรัสเซียนั่นเองค่ะที่ ค่อนข้างมีชื่อเสียงแล้วทฤษฎีคาร์นิวัลที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันใช่ไหมคะทั้งเทศกาลคาร์นิวัลและทฤษฎีคาร์นิวัลเลยค่ะแล้วก็มีการศึกษาเปรียบเทียบวรรณกรรมโบราณในทวีปเอเชียนี่ก็เป็นวิชาที่น่าสนใจมากๆค่ะทำให้เราได้เปิดโลกกว้างเข้าใจอะไรต่างๆมากขึ้นนะคะแล้วก็บรรยากาศทางด้านการเรียนนะคะก็จะเป็นการที่อาจารย์ได้พูดหน้าห้องและเราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกับเพื่อนในห้องนั่นเองค่ะก็คือนอกจากที่เราฟังอาจารย์แล้วเราสามารถไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยตนเองแล้วก็นำความคิดของเราเนี่ยมาแลกเปลี่ยนทัศนคติกับเพื่อนในห้องนะคะทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราคิดอยู่เนี้ยเราถูกหรือผิดแล้วก็อาจารย์ก็จะมาบอกอีกทีนึงว่าทัศนะเราเป็นยังไงยังไงบ้างก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนกันทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ขึ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะก็เป็นความประทับใจนะคะแล้วนอกจากนี้ก็เป็นอีกอย่างที่ประทับใจก็คือ การที่เราได้ เหมือนกับ เรียนแล้วเรามีกลุ่มอาจารย์ที่ปรึกษาที่จีนนะคะคือพอขึ้นป.เอกเนี่ยเราได้คลุกคลีกับคนจีนมากขึ้นมีอาจารย์ที่ปรึกษาที่คอยให้คำแนะนำกับเราทำให้เรา ได้รับรู้วัฒนธรรมจีนมากยิ่งขึ้นหรือได้เจอ เพื่อนมากขึ้นได้เข้าใจหลายๆอย่างมากขึ้นได้ไปหลายๆที่ได้ฟังอะไรที่มากขึ้นเหมือนกับเรา นอกจากเราไปเรียนเอาวิชาความรู้เราเหมือนเราได้เปิดโลกเข้าใจแล้วว่าอ๋อจริงๆแล้วเป็นยังไงยังไงบ้างที่จีนเป็นยังไงตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคนจีนมีวัฒนธรรมเขาไปนั่งทานข้าวด้วยกันวัฒนธรรมจริงๆเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างด้วยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะที่สนใจก็มาเรียนต่อที่ประเทศจีนได้นะคะแล้วก็เลือกสาขาวิชาที่ตัวเองชอบนะคะถ้าเกิดชอบอ่านหรือว่าชอบภาษาต่างประเทศมีความสามารถหลากหลายก็สามารถ มาเรียนในสาขาวรรณกรรมเปรียบเทียบและวรรณกรรมโลกได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ